สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ผมอิดดิธิ คลิปนี้จะมาทำการวิเคราะห์ไฟท์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นไฟท์หยุดโลกเลย ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็อีกประมาณ 1 เดือนเท่านั้นครับ เป็นไฟท์ระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม เจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ ไฟท์นี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนมวยของทั้งสองคนครับ ผมชอบทั้งตะวันฉาย ชอบทั้งซุปเปอร์บอนครับ ทั้งสองคนเป็นนักกีฬาระดับโลกที่ไปสุดสายกันคนละทางครับ ตะวันฉายไปทางมวยไทย ซุปเปอร์บอนไปทางคิกบ็อกซิ่งสองคนนี้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอย่างมากครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ เส้นทางมันก็บรรจบกันครับ ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ วันนี้ครับผมจะมาวิเคราะห์ว่าผมคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ขอความกรุณางดดราม่านะครับ เพราะว่าผมรู้ครับว่ามันก็จะมีคนที่ทั้งชอบตะวันฉาย คนที่ทั้งชอบซูเปอร์บอนแต่ผมจะวิเคราะห์จากข้อมูลแล้วก็ความน่าจะเป็นไปได้นะครับ มาครับเริ่มกันที่อายุนะครับ ตะวันฉายครับอายุ 24 ปี ส่วนซูเปอร์บอนอายุ 33 ปี อายุห่างกัน 9 ปีครับ กติกาที่จะเจอกันนี้จะเป็นกติกามวยไทย มวยไทยนวมเล็ก 5 ยกครับ 5 ยกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับคนที่อายุ 33 ปี ถึงแม้ว่าซูเปอร์บอนจะมีการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีครับ มีความฟิตสูงสามารถต่อย 5 ยกได้ไม่หมดนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าส่วนต่าง 9 ปีนั้นนะมันมีผลนะครับในด้านของความฟิตในด้านของร่างกายครับ ส่วนนี้ครับตะวันฉายเนี่ยก็จะเป็นต่อซูเปอร์บอนไปครับ ส่วนสูงครับผมตะวันฉายอยู่ที่ 180 เซนติเมตรส่วนบอลอยู่ที่ 177 เซนติเมตรห่างกัน 3 เซนแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สัดส่วนพอๆกันรูปร่างดีทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะตอนนี้ครับตะวันฉายเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาเต็มเวทมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่ากล้ามเนื้อเขาเนี่ยชัดมากขึ้นมากครับ มีความแข็งแรงพลังมากขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าพูดถึงความหนักหน่วงของอาวุธเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าตะวันฉายเป็นต่อนะครับ พลังอาวุธทั้งต่อยทั้งเตะเนี่ยดูจะรุนแรงมากครับ มาดูกันที่สถานที่ฝึกซ้อมกันครับ ตะวันฉายซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิม มีคู่ซ้อมเยอะครับค่ายนี้ เป็นค่ายมวยไทยแท้ๆครับ ส่งนักมวยต่อยวันแชมเปี้ยนชิพเยอะ ซึ่งทางค่ายเนี่ยจะเข้าใจกติกาและเทคนิคการต่อยให้ชนะครับ สามารถวางแผนได้เป็นอย่างดีครับ เทรนเนอร์ก็ฝึกมาสำหรับมวยไทยโดยตรงครับ ซึ่งในค่ายนี้ครับ ตะวันฉายมีเพื่อนร่วมค่ายหลายคน หลากหลายสไตล์ครับ และมีหลายคนที่ต่อยในวันแชมเปี้ยนชิพด้วยครับ พวกเขาเหล่านี้มีทักษะและประสบการณ์ที่สูงครับ ทางด้านความหลากหลายในการฝึกซ้อมเนี่ยบอกเลยว่าตะวันฉายเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ แต่ว่าการที่จะหาคนซ้อมเขาเรียกว่าคู่สปาริงที่สามารถก๊อปปี้สไตล์ของซูเปอร์บอนได้ไหมนี่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าตะวันฉายสามารถที่จะหาคู่ฝึกซ้อมที่มีความจำลองการเป็นซูเปอร์บอนได้พอสมควรนะครับ และด้วยความที่ตะวันฉายเป็นเด็กพัทยาเก่าทำให้เป็นพันธมิตร มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักมวยชื่อดังหลายคนในพัทยาครับ อย่างเช่นปตท นาบิล สุดสาครเป็นต้นครับ รวมไปถึงคู่ซ้อมที่ค่ายเวนัมพัทยาด้วยครับ ซึ่งเป็นนักมวยที่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ทักษะเชิงมวยที่ดีครับ และตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าตะวันฉายไม่เพียงแต่ซ้อมมวยไทยเท่านั้นครับ เขายังมีการฝึกทางด้านร่างกายอย่างมากครับ คือไปโฟกัสทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยนะครับ มีการฝึกอย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยมีโค้ชชาวต่างชาติครับ ซึ่งทำให้เราเห็นพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดของร่างกายตะวันฉายนั่นเองครับ ไปกันที่ซูเปอร์บอนครับ ตอนนี้ครับ เปิดค่ายใหม่ของตัวเองครับ เป็นค่ายที่ดู modern เลยทีเดียวครับ คู่ซ้อมอาจจะมีไม่มากเท่านะครับ แต่ล่าสุดผมเห็นมีสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับ ซึ่งเป็นอดีตยอดมวยเลยทีเดียว มา train ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเทรนเนอร์ที่ดังระดับโลกนะครับ อย่างเทรนเนอร์เกเป็นเทรนเนอร์คู่ใจอยู่ครับ และตอนนี้ครับยังมีนักมวยอีกคนหนึ่งครับมาฝึกซ้อมที่ค่ายนี้ครับ ก็คือแดเนียลโรดิเกสครับ ซึ่งเป็นนักมวยของ RWS เป็นแชมป์นะครับไร้พ่าย ฝีมือดีมากๆครับ หมัดดีมากครับ ตอนนี้ก็คู่ซ้อมหลักๆของเขานี่ก็จะมีที่ผมเห็นนะครับ มีเพชรธนง มีสิงห์ดำ มีแดเนียลครับ ถามว่าจำลองความเป็นตะวันฉายได้ไหม ผมคิดว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะแดเนียลนะครับ มีการออกหมัดชั้นเชิงหมัดของเขาเนี่ยดีครับ แล้วก็เป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะเดาทางได้ยากนะครับ ถึงแม้ว่าทรงมวยอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าเลเวลเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการฝึกซ้อม ยิมฝึกซ้อม คู่ฝึกซ้อมเนี่ยผมมองโดยภาพรวมนะครับ ผมให้ตะวันฉายดูดีมีภาษีกว่านะครับ ในเรื่องของกติกาครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่า กติกาเนี่ยมันไม่ได้ว่าเราจะข้ามไปต่อย แล้วเราจะปรับได้ทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าจริงอยู่นะครับว่าซูเปอร์บอนจะต่อยมวยไทยมาก่อน เกิดมาจากมวยไทย แต่ว่าเขาไม่ได้ต่อยมวยไทยมาถึง 9 ปี 10 ปีเลยนะครับ ถือว่านานมากๆเลยทีเดียวครับ ในขณะที่ตะวันฉายครับ ต่อย ONE Championship ต่อยนวมเล็กมาแล้วทั้งหมดถึง 5 ครั้งเลยนะครับ อันนี้ยังไม่นับรวมล่าสุดที่ต่อยเป็นนวมคิกบ็อกซิ่งนะครับ ที่เตะคู่ต่อสู้แขนหักไปนะครับ ซึ่งการที่ต่อยจากคิกบ็อกซิ่งนะครับมา 9 ปี 10 ปี แล้วข้ามมาต่อยมวยไทย โดยที่ไม่ได้มีไฟท์ให้อุ่นเครื่องก่อนนะครับ มาเจอของแข็งเลย ซึ่งเป็นที่สุดของมวยไทยในรุ่นใน ONE Championship อย่างตะวันฉายเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นงานที่หนักมากนะครับ ในการที่จะปรับมาต่อยมวยไทยเนี่ย จังหวะหรือว่า pace มันค่อนข้างที่จะต่างกันมากนะครับสำหรับมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งครับ และที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือในเรื่องของนวมครับความแตกต่างระหว่างนวมใหญ่กับนวมเล็กมีมากๆเลยครับ นักสู้จะต้องปรับเปลี่ยนสไตล์ให้เหมาะสมกับนวมนั้นๆครับเพราะว่าเทคนิคที่ใช้กับนวมใหญ่จะมาใช้กับนวมเล็กไม่ได้นะครับ และเทคนิคที่เอามาใช้กับนวมเล็กเมื่อเอาไปใช้กับนวมใหญ่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเช่นกันครับถ้าหากว่าไม่เคยต่อยนวมเล็กมาก่อนเลยมาต่อยบางทีอาจจะไม่ชินครับโดนเข้าไปอาจจะออกอาการก็ได้ครับยิ่งซุปเปอร์บอนครับเป็นมวยที่อาจจะทนหมัดได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยถูกน็อกมาแล้วด้วยหมัดนะครับ พูดกันได้ว่าหมัดเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนของซุปเปอร์บอนเลยครับ และตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าตะวันฉายเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นนักมวยที่ออกหมัดได้ดีครับมีหมัดที่รุนแรงหนักหน่วงนะครับสามารถปิดคู่ต่อสู้ได้ครับ เราจะเห็นได้ในไฟที่เขาเจอกับนิคลาสลาเซนครับแล้วก็ไฟที่เจอกับเสมาเพชรครับต่อยร่วงครับคือหนักมากๆครับเสมาเพชรบอกว่าหนักจริงๆคนนี้ และซุปเปอร์บอนมาเจอกับตะวันฉายในนวมเล็กความเคยชินที่อาจจะยังไม่มีครับ ซุปเปอร์บอนการป้องกันหมัดยังไม่ดีเท่าไหร่ครับจะเป็นป้องกันหมัดสไตล์มวยไทยแท้ๆนะครับ ถอย ลองการ์ด อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าโดนจังหวะที่ต่อยเข้าไปของตะวันฉายเนี่ย ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะโดนต่อยนับต่อยน็อกได้เลยนะครับ ซุปเปอร์บอนเป็นมวยที่เล่นจังหวะ2นะครับเขาจะเป็นฝ่ายตั้งรับเป็นหลักนะฮะหรือว่าดูชั้นดูเชิงนะครับ เป็นมวยที่เตะสูงได้ดีและเนียนตามากครับขึ้นได้ตลอดเวลานะครับแต่การเตะของซุปเปอร์บอนนั้นน่ะมันก็จะดีสำหรับถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เนี่ย บุกเดินบุกเข้ามานะครับโดยเฉพาะเมื่อเจอกับมวยหมัดแต่ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งครับ เป็นสายมวยไทยอย่างตะวันฉายครับก็จะมีการดูชั้นเชิงครับไม่ได้เข้าผลีผามหรือว่าไม่ได้เดินบทไปอย่างเดียวเขาจะรอจังหวะนะครับมีการเช็คระยะเช็คอาวุธอะไรก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปโจมตี การที่ซูเปอร์บอนจะใช้ท่าไม้ตายเตะก้านคอใส่ตะวันฉายเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากนะครับ อย่างไฟที่เจอกับสิทธิชัยเป็นต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเกิดเจอกับนักมวยไทยที่เป็นมวยไทยมีชั้นเชิงนะครับอย่างสิทธิชัยโอกาสที่จะเตะก้านคอเนี่ยมันจะทำได้ยากมากกว่าเจอนักมวยต่างชาติที่เขา สายเดินบุกเข้ามาใส่หมัดนะครับ หลายๆคนครับอาจจะเปรียบเทียบเป็นฟอร์ม ซึ่งเอาเขาเรียกว่าสิทธิชัยเนี่ยเอามาเป็นตัวกลางครับเพราะว่าทั้งคู่เคยเจอกับสิทธิชัยมาแล้ว โดยที่บอลเอาชนะสิทธิชัยไปได้อย่างชัดเจนสวยงามนะครับ แต่ตะวันฉายเจอกับสิทธิชัยไปแล้วแพ้แต่เป็นการแพ้ที่ไม่ได้หนีกันมากครับเป็น split decision นะครับ split decision คือมีทั้งคนที่ให้ชนะและคนที่ให้แพ้ครับแต่ว่าคนที่ให้ชนะกับสิทธิชัยมีจำนวนมากกว่าครับ จึงเป็น split decision นั่นเอง ในไฟต์นั้นครับในเรื่องของแรงปะทะครับตะวันฉายค่อนข้างเป็นรอง เนื่องจากว่าที่ได้ยินมาครับน้ำหนักเขายังขึ้นไปไม่เต็มเวท น้ำหนักน้อยกว่าในวันต่อยจริงครับ แต่มาถึงตอนนี้ครับตะวันฉายครับน้ำหนักเนี่ยเต็มเวท แข็งแรงกว่าเดิมมากครับ แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ รู้กันอยู่แล้วครับว่าซุปเปอร์บอนเป็นมวยที่ฝีมือดีมาก หลังจากที่เขาแพ้ชิงกิสอาราซอฟไปอย่างขาดลอยครับ ไฟต์ล่าสุดเขาได้เรียกศรัทธาของแฟนๆคืนมา โดยการเอาชนะอย่างสวยงามอย่างง่ายดายนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าคู่นี้เนี่ยสูสีกันมากครับ ยากที่จะเลือกให้ใครเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของทางธุรกิจนะครับ ผมมองว่าทางวันเนี่ยมีความตั้งใจที่จะปั้นตะวันฉาย เนื่องจากอายุยังน้อยครับ หน้าตาหล่อบุคลิกดี มีฐานแฟนคลับเยอะขายได้ และอยู่ในค่ายที่เป็นพันธมิตรใหญ่อย่างพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ถ้าหากว่าไฟต์นี้ตะวันฉายผ่านซุปเปอร์บอนไปได้ ผมเชื่อครับว่าตะวันฉายจะเป็นนักมวยคนต่อไป ที่ได้ค่าตัว 10 ล้าน และไฟต์นี้ ผมมองว่าตะวันฉายจะเป็นผู้ชนะครับ